อาการเจ็บแน่นหน้าอกเนี่ยนะครับหลายคนเนี่ยก็กลัวนะว่าจะเป็นโรคหัวใจ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีอาการที่เจ็บหน้าอกจากเหตุอื่นๆด้วยนะเช่น เป็นกรดไหลย้อนนะครับ เป็นโรคของ งูสวัดหรือบางคนเนี่ยเจ็บจากกล้ามเนื้อนะ ที่หน้าอกเองเนี่ยแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเจ็บหน้าอกแบบไหนเป็นจากหัวใจนะครับ ให้สังเกตนะ อันที่ 1 อาการเจ็บหน้าอกเนี่ยมันจะเจ็บตรงกลางอก อันนี้น่ากลัว ลักษณะที่เจ็บเหมือนโดนอะไรหนักๆมาบีบมากดมาทับ อันที่2ครับ อาการเจ็บหน้าอกเนี่ยอาจจะร้าวนะไปที่คางด้านซ้ายหรือไหล่ด้านซ้ายได้ หรือแขนด้านในด้านซ้ายได้ อันที่3ครับอาการเจ็บหน้าอกมักจะเกิดขึ้นตอนที่เรากำลังเหนื่อยออกกำลังกาย หรือกำลังโมโห ลักษณะที่ 4 ก็คือว่าพอพักแล้วเนี่ยถ้าเจ็บจากหัวใจเนี่ยแล้วเรานั่งพักลงไปเนี่ยอาการเนี่ยมักจะดีขึ้นนะและอีกอันหนึ่งคือถ้าเจ็บแล้วมีเหงื่อแตกนะเหมือนหอบเหนื่อยนะอันนี้ก็ยิ่งเหมือนหัวใจใหญ่นะ